เอิ้น
ต้องงับมหาลาภนี่แหละ
นี่แม่นบ่
เอิ้น คนเมืองเกิ้งอยู่พุ่น
ใส่หม่องใด
ว้าย
คือเห็นแตาหาล่ะอยู่นี่ นี่หา
เอาแป้งพวกนี่ขึ้นชัดเลยเด้นั่น แต่ย้ายเพิ่นเบิ่ง ย้ายเพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่น
ตัวนี้เลขห้าแล้วนี่ เลขห้าหรือเลขเก้าวะ
มันดีๆ มันจังว่ามันนั่น จังก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้มัน
เบิ่งทางใด
เบิ่งไปทางไหนก็เห็นแต่เลขอันเดียวนี่
บ่
เออเบิ่งได้ใดก็ได้ เบิ่งอยู่หลังอยู่กลางนี่แฮงชัดครับ
อยู่ทางหลังบ่
แม่น อยู่หม่องมึงจับมัน
นี่บ่ ตรงนี้ก็20ท่อนแล้วนะ นี่เลขสอง
ชัดเลย
นี่เลขสองนี่เลขศูนย์เนาะ
เออนั่นแหละ
เอาอีหลีดิ
เอา
นี่เลขสองนี่เลขศูนย์นี่ 20นี่เนี่ย
มันสามตัวบุญนี่นั่น
หืม
เบิ่งดีๆมันสามตัวบุญนี่นั่น
บ่
โอ้ยเฮ็ดแต่ว่าเด้เฮ็ดแต่ไปว่าสอง
เว้าทีบทั่วแต่คุณอา
ว้ายเอาละแม่
โอ้ย20นั่นนะเอาของคือเลขเกียรติ
แม่นบ่นั่น720บ่นั่นฝันว่าเขาลักรถคันนั่นล่ะคันแม่นพอดีกับเขาเอาเตามาน้องเอาเตามาให้
โอ้ยกันให้ลงทุนกับ20หมดมีแล้วเนี่ย มีเท่าใดทุ่มลงหมดแล้วย้ายบ่อยู่บ่เนี่ยเอาคันย้ายบ่อยู่มื้ออื่นจังสิมาหามื้อนี้สิซ่องเอาเต้าไปก่อน
เพราะว่าถ้าไปเบิ่งแล้วเดี๋ยวให้ยายเพิ่นมาดูเพิ่นจังพิธีทำพิธีขอพุ่นเด้
อืม
ยายเพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นได้หลายงวดนั่นบ่แม่นหยังเด้เด้เพิ่นอักไว้เด้นี่เพิ่นเอาเตาเด้เพิ่นถือหลายๆนั่นเดี๋ยวว่าเด้
โอ้ยก็ซื้อก็สิซื้อ20นี่แล้วก่อนเนี่ย
มันก็ได้อยู่เตานี่เด้ล่ะกับเพิ่นไปรูปอยู่มันมากับตัวเดียวกันกับเมื่อวานเพิ่นก็ไปพุ่นมากับตัวเดียวกันว่าซั่น
เพิ่นได้มาแต่เหิงเนี่ยเอาอันนี้ธรรมดาตัวเนี่ย
เออนั่นธรรมดา
ว่าแม่นลูกงับ
เออบ่แมันลูกงับธรรมดาก็เต็มเกิบคือกัน
ว่า
อยู่หลังนั่น
ใส่อีก
อยู่หลังนับกันนั่นยังสิมาโชคสองสั้นปานนั้นเนาะมันก็นั่นทั้งสูงทั้งต่ำเดี๋ยวก็มันแท่ง
โอ้ยเฮ็ดแต่20น่ะเบิ่งว่าใส่ก็20 20 29เป็นซั่นไหมนี่ตัวนี้เป็นเก้าก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้นี่หัวมนมนมนนี่ขีดลงมานี่เป็นเก้านี่หัวมันมนนั่นนี่กันบ่มานี่ก็เป็นเลขศูนย์
การด้วย ไว้ไป
เป็นสอง
ย่างไปเบิ่งทางพุ่นบ่ต้องหันบ่ต้องหันเพิ่นย่างอวยไปเลย
ใส่อวยไปเลย
ไปอวยเบิ่งเนี่ยมันจังชัดว่า
โอ้ยเบิ่งนี่
เป็นตัวหยังเสีย
เบิ่งจังไดก็20แล้วเบิ่งอยู่นี่
ว่าอ้อมไป
ออกมาพี่บ่
เออเบิ่งหัวไปหางกันน่ะ อันใดแคทก็กัน
โอ้ยก็อยู่ทางพุ่นแล้วเนาะชัดทางนี้บ่ชัดแล้วเนี่ย
ทางนี้ได้เป็นหยังบาดเหนียว เป็นสามตัวบุดิ เบิ่งดีๆ
เบิ่งบ่ออก
อยู่หลังนั่น อยู่กระนวนก้อนตัวนั้นว่าเป็นเก้านั่น
นี่ เต่านี่ เต่าพับนี่เต่างับเต่าแงบบ้านเฮานี่เขาจะว่าเป็นเต่านำโชค
ผู้ใดได้เขามาเฮี้ยนกะเงินเขาท้องเขาโชคลาภมาหา
แม่น ดวงดีที่นี่มื้อนี้
โชคดีได้มาพ่อ น้องบ่เอามาให้แต่งวดก่อนบ่ได้เพิ่นบ่เปิดเผยเด้
บ่ เพิ่นเอามาแตะโดนเอาต่อข้างนั้น
ว่าเพิ่นเจอว่าหลายๆนี่นี่
ถือหลายๆหมื่นก็สินี่แล้วเนาะ
เพิ่น ตึกทุกงวดเด้ แต่เพิ่นสิได้ซื้อรถไฟฟ้า
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่เลขเต่า ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด
มันดี มันบ่ผิดกับ ลุงเบาได้นั่นมันแม่นบ่ได้นั่นแม่ เฮ็ดคักแท้ เบิ่ง ไปจังได๋มันก็หันหัวใส่กันล่ะ
บ่
นั่นใส่กันเลยเด้นั่น
วางไปแบบนี้ เบิ่งสิแล้วกันว่าอยู่หลัง
ตัวว่าเด้ล่ะอยู่ในหันหมดสามตัวนั่น ที่ว่า
2029
สิมา
ผู้ใดสิเบิ่งเป็นตัวใดก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ
พิจารณาเอาว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ตัวไปบุญมัน
บุญไผบุญมันโชคไผโชคมันเนาะ
แนวมื้อนี้ มันบ่ได้ความกัน พวกกองกับหมู่เก่าก็เจ้าก็ได้คักได้แน่อยู่ จนได้จ้าง เครื่องเสียงมาเต้นกูละ
น้ำเต้าเด้บ่
เจ้าก็ได้เลขตีโตแล้วเว้ย
นี่ว่าน่ะ
ได้ฉลาก200ใบละ200นั่นละออนไลน์นั่น
และ บ่
ไว้ตีโตเขาเต็มเกิดเนาะ ก็ได้ตัวเงิน เหยียดล้านอยู่2 บาทละ
เศรษฐีบ่ได้
ไว้เมียบอกสีดานเนาะ
โอ้ ที่ว่าได้800,000น่ะ
ไอ้ แต่แสนเงินทวนนั่นไว้ขาด2 บาทนี่เราก็เว่าสิร่วมมา
คันเป็นรวมนี่ขาดล้านอยู่2 บาท
คือว่าอันนั้นเนี่ยมาได้800,000อันสี่โตนั่น
สี่ตัวได้800,000
สี่ตัวก็ได้ตัวละ200,000ก็คือมันก็ตัวนั่น เขาเรียกเอารถถือเอาหยังผู้แล้วเขาว่า
เออ
เจ้าเสียวรถเวียดเงินเสียวรถหยังผู้แล้วเขาเอารถไม่ให้เลยตัวเขาสิแลกกับเงิน แต่ว่า
โอ้ยก็เห็นเป็น20นะครับ
บักสีดาเราบ่เอา เราว่าโน่
แต่ว่าผู้ใดสิว่าตัวใดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ
เราบ่เอาเลย
เบิ่งวิเคราะห์ไปนำกัน
เปลี่ยนร
เต่าพับนะครับกันเต่าธรรมดาก็สิบ่อยากเบิ่งปานใดดอกอันนี้เต่าพับนะครับเต่าพับนี่เป็นเต่านำโชคนะครับ
ถไล่ นั่นที่ เตาหักบ้านเฮาเอิ้น
คันแม่นพับหัวพับท้ายแหงคักเด้เนี่ย
เตาพับ สามพับนี่นะครับคนนี้
แม่น
แต่ว่าหายากครับพี่น้องทุกมือนี่ มันบ่ใครมีแล้วตั้งแต่หักเดียวก็ร้องเบิ่ง ว่าแต่เนี่ยผู้คนก็ได้ อันทูบอมสีเหลือง50แล้วว่าไปแล้วอยู่สามหอมตัว ว่ามัน บาทน้อยบาทเล็กนี่ ท่วมบาทเลยว่าซั่น
เออ
สามตัวเราได้ แต่บอกไม่ก็ไม่อ่ะต้อง ไปหาเรียน หัวพ่วยกันละ
เอา พิจารณาเอาเด้อครับเด้อนี่แหละเห็นชัดชัดอยู่ข้างหลังนี่แหละอยู่หลังนี่แหละเห็นชัดครับ
แต่ว่า เรียนไป พ่อจังไดจังบ่ได้ตัวไงจังไม่ได้ เพิ่นนั่นซ้ำตัวนี่ล่ะซ้ำอันเพิ่นน้อยๆนี่ล่ะ หักสามหักก็รถ แล้วโคเบิ่งแล้วว่า คำเดียวสั่นๆได้ผู้ไปขายเรียกก็เสียชีวิตแล้วล่ะไม่ไง มันจะได้ โตก็ไปคือกันโตก็ แม่นนะพระเจ้าเจ้ามือนั่น ไว้นอนข่าวเงินสามตัวเต็มๆแล้วเนาะ
เอา พิจารณาเบิ่งครับพิจารณาเบิ่ง เบิ่งซ้ำนี่เห็นคักแล้วนะ
ว่า
เรียกเมืองเกิ่งเลย
อันดวงดีก็ได้ตาดีได้ตาไม่เสียเพราะว่าเนี่ยมูนี่เห็นตัง
ครับ
คนละแบบ
เอาใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับเด้อ
บ่เป็นตา
โศกมันหมานครับนี่เด้อครับเด้อ
นั่นล่ะ แต่นอนน้ำเมียอยู่แต่แค่ยังฝันบ่ได้ฝันกับแมวอยู่ล่ะ
นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ 2020 นะครับ